สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้นะครับกับรถที่อยู่ด้านหน้าผมเป็น Honda HRV นะฮะตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆก่อนที่เราจะทำการเคลือบผิวนะครับ ก็ทำการเตรียมผิว แล้วก็ทำการเตรียมผิวได้ไม่นานด้วยนะประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วเพราะว่ารถค่อนข้างเรียบร้อยลูบดินน้ำมันนิดหน่อย ขัดเตรียมผิวเพียงเบอร์เดียวแล้วก็สามารถเคลือบแก้วได้เลย คันนี้นะครับเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Alpha Graphene นะฮะเป็นตัวแข็งรองท็อปเลยนะ แล้วก็สีขาวจะบอกได้เลยว่าทำเสร็จ มันน่าจะแข็งแล้วก็คมมากๆนะครับสำหรับคันนี้ Honda HRV นะครับรับการปกป้องตั้งแต่ออกจากศูนย์เลย วิ่งจากศูนย์มาที่ร้านเลยนะครับกุญแจจะให้ 2 ดอกด้วยนะครับกับ ผู้แนะนำนะครับน้องก๊อฟโฮมไทยนะครับกาลาสนะครับก็จะบอกว่ารักมากๆนะครับแต่คันนี้ทำให้สุดฝีมือเลยทีเดียวนะสำหรับรถคันนี้ Honda HRV นะฮะก็รับรองได้ว่าเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้น่าจะทำการอบแล้วก็เคลือบแก้วกันอีกหนึ่งรอบนะครับขอบคุณท่านเจ้าของรถคันนี้มากๆครับที่ให้ความไว้วางใจกับเราทาง RPM Auto Detailing นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันขั้นตอนต่อไปจะเบอร์อะไรสวัสดีครับ